อันนี้ เรามาว่านแหกันนะครับมาดูดิว่าได้ปลาไหม เองว่าจะบานไหม
ไม่รู้
บาน
<laughs> อะไรบาน ฮะ ไม่ยิ้มยังไงนะ ดูการจับแหครับ วานเป็นไหมพี่สอนไหม
แม่ขึ้นแหได้ด้วย
ขึ้นแหได้ด้วย
พี่แบงค์สอนแล้ว
ไม่ใช่ต้องจับคุณอีก
มีดาวไหม
ไม่เองต้องจับเปิดลิ้นแหอีกไม่ใช่อย่างนั้น หรือว่าอย่างนั้นบาน อ่ะลองดิ นู่นน่ะตัวใหญ่นะ
ไปนูดเลย
นู่นน่ะ
เต็มเลยนะ
ข้างๆอ่ะ มันอยู่ข้างเหรอ
ใช่
ไม่มีบาร์หรอกเฉย
มี ค่อยๆดึงขึ้นมา ใช่ปะตึ๊กๆใช่ปะ
อะไรเคนเหรอ
ถือว่าล้างแห มา จะขอว่านมา นู่นนะนู่นนะไปนู่นนะ
เอ้าอันนี้ดับเหรอ
ไอ้แกะไหวเปล่าเอางี้ดีกว่า
ไม่แกะ
ทำไม
หนูก็ปล่อยมันลงน้ำไปเลย
ไม่ได้ยิงไม้มันปล่อยไม่ได้ นี่ไม่ได้วานบีดปลามันไม้ ไว้ ดูดีกว่า
นู่น
นู่นก็ขึ้น
นู่นขึ้นนู่นนะ ลงไปดูดิ นู่นนะปลาช่อนขับลูกปลาอยู่นะ
พี่ไปทานปลาแล้วดูละ
ทัน
เอาแตงโมไปแกงไง
รอก่อนนะรอก่อนนะนั่นนะ
น่ะ เห็นหลังเลยนะ นู่นน่ะเห็นหลังเลยนะ
ไปนู่นนี่ทีเดียวว่าหมด
ไปแล้ว
ไป
ไปไซกับบรู ต้องลองวานดู โอ้โห นั่นไง
ไม่ลง
ติด
ขัดตาแน่เลย คิดว่าปลาช่อน
ปลาอะไร เหมือนไม่ใช่ปลาช่อนหางอะ
ปลาไอ้นั่นอ่ะปลา
ปลาบึก
กระซิว
แสดงว่าปลากระซิวบ้านพ่อพี่แน่เลยตัวใหญ่
ดอกแหอยู่ดอกแหนะลูกออกไปนะลูก เออออกไปออกไปมึงออกไปฝั่งขนุนสิ สองตัวหมอยอยู่ในแหตวง
เอาไปแกงส้ม
หนูไม่ช่วยรักพี่หวานเองอะ
ที่เราไปช่อนก็เห็นลูกปลามันโดดไง
พี่เอาไปแกงส้มตัวนี้
ประสาทจะเสียก็มึงวะ
นู่นน่ะปลาช่อนอะ
ไหน
นู่นอะ หนักกว่าอีกพี่ว่าหนูเลอะเทอะแม่บ้านก็เครียดแล้ว ไม่คุ้มค่าปลาก็ไม่เอาหวานแล้วก็หวานเล่นๆเขาก็ขาดค่าไม่น่าสงสารเขา
ดูว่าตัวเดียวขาด ไม่ได้ปลา
บ่นจะสำนึกไม่ทันเลย
พี่ยังบ่นหนูเลยตอนหนูกลับมาจากหวานแหอะ
ดูว่าขาด
ไม่ขาดนัก มันเหนียว ใส่พี่อี ไม่มีอะไรใส่
เป็นนั้นคนถ่าย ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้โหมันเข้าไปลูกแห่ได้ว่ะ
ตาย หัวทิ่ม
บาปกรรมวันนี้วันพระ
โอ้หนูคิดว่า ปลาช่อนที่เห็นหลังที่ไหนได้ปลานี่
เออ แล้วปลาช่อนมีตรงไหนบ้างไง
นู่นน่ะ
เอาไว้บอกดูไหม
หนูว่าพวกนี้วิทย์ได้เลยนะ
อืม ได้
จะวิทย์กี่โมง
พี่ไปเคลียร์กับแม่บ้านอะ
กินอะไรมาวะขี้บ่นอย่างนี้
สกปรกว่ะ
ฝั่งเนี้ย
ดีนะหนูให้หนูว่านก่อน
บ้านฝั่งนี้ปะ
พี่ถอดเสื้อถอดกางเกงเลย อย่างกับร้านจะเอี่ยมจัดเลย น้ำมีแค่กระตุ่ม สกปรกยิ่งกว่าหนูอีกพี่ สกปรกอะ
กินอะไรหมด
พี่ยังบ่นหนูเลย
พี่ได้ตัวใหญ่ไง เองอ่ะได้หรือ
ไม่ได้ก็แหก็สะอาด ก็ยังดีกว่าสกปรกอ่ะ
เออเดี๋ยวไปล้างได้เหเนี่ย
จับได้แล้วก็ปล่อยมันไปเหมือนเดิมให้สะพายแล้วเถอะทำไมก็ไม่รู้
ไหวไหมมอย
ก็อย่างเลอะเลยพี่ไม่ได้ปลาสักตัว
เองไหวไหม
เสียสละ
อะไรแค่
เกินเต็มหลังเลย
ให้หมดชิวะ
ก็ถอดแล้วอะ
ขากุเลย
อะไรอะเกลื่อน
เกิน
อีสกปรก
มึงที่จะตีช้าง
เนี่ยเหม็นขี้เลเลยพี่หนูเพิ่งล้างไปเมื่อวันก่อนเอง
ร้านไปตั้งวันก่อน เองปล่อยข้ามวันอย่างนี้ขี้เลนเลย
โอ้ หนูล้างทุกวัน
เองบอก
มาล้างไม่ออกอ่ะ
เองบอกล้างไปวันก่อน
ตอนก่อนเพิ่งขัดออกอะ
อะไร
ตัวไหนมอย
นู่นน่ะเห็นปลาไปงูน
พี่ไม่ได้ปลาพี่ไม่ต้องกลับบ้านนะ รอกินปลาช่อนเว้ย ปลาช่อนตัวละโลกว่าๆเนี่ย
มันได้ยากมันเป็นแหเผาเองต้องลงไปงม
ไม่
โอ้โห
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 กูไม่เอาด้วย
นู่น
เฮ้ยไปโทษนะเฮ้ยมันไหว
ช่อนบ้าอะไรเหรอนู่นก็เป็นไหวน่ะเห็นไหมน่ะดำๆน่ะ
เออ แล้วแหล่ะ
ไม่รู้ก็ลงคนเดียวดิ
หลายตัวนั่นนะ
ออกไปนะจ้าอย่าเข้ามาในแหนะ
พอหวานปุ๊บบานหมดเต็มหมด
เฮ้ยไม่ติดเว้ยไม่ติดไม่ติด ติดว่ะ
สองตัว ไม่เหมือนตัวเล็กเลย ลูกมันเหรอ
ใช่ไหม
ลูกมัน
เออ
ปลาเยอะเนี่ย
ไม่ต้องหวานแล้วพี่ไม่น่าจะเจอปลาช่อนหรอก
บิดแม่งเลย